โอเคครับทุกคนหลังจากครั้งก่อนเนี่ยที่ผมไปขโมย Brainrot คนอื่นมาต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับเด็กที่โดนไปแต่ผมกลับตัวกลับใจแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาแจก Brainrot แต่ไม่ได้มาแจกแบบง่ายๆแน่นอนผมได้ตามพี่มารุมาช่วยกันฐานและนี่คือมารุตัวร้ายนะครับ <laughs> วันนี้เนี่ยมึงดูบ้านกูรวยไหมรวยไหม
มาเถอะ โอ้รวยจ้าขอได้ไหมเนี่ยนะเนี่ย
ไม่ได้คือวันนี้เนี่ยเราจะมาคืนให้เด็กที่โดนขโมยไป
คือง่ายมันดีเหรอ
ไม่ไงเราก็ให้เด็กมาแย่งเว้ยแต่เราจะไม่ให้แย่งง่ายๆหรอกเจมส์
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยน้อง Discord รอกันเต็มเลยนะครับกูซื้อมาตั้งหลายบาทเนี่ยเจมส์ดิตัวโคตรดีดูดิคี
Kir kor kar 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 kor kor kor.
คาอะไรอย่างนะครับตัวแม่งแบบชื่อมันอ่านยากกันมากเลยทุกคนข้างบนนี้ก็มีตัวโหดเหมือนกันนี่โอดินดินดินดุนดุนกาแล็ก
Udin din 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 dun.
โอ้ยติดกับดัก
ซี่เจมส์อ๋อโอ้ยกับดักกูวางไว้ คือเราต้องวางแผนนะเจมส์เราต้องช่วยกันป้องกันฐานนี้นะเว้ย
ได้
เดี๋ยวเด็กมันเอานะเด็กมันหล่อยเว้ยมึงพร้อมไหมเนี่ยมึงต้องการฐานตัวเองด้วยนะเว้ยเนี่ยฐานมึงก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอิ่มเลยนะเนี่ย
พร้อมดิ เฮ้บอย
<laughs> อุ้ยเราอุตส่าห์ไปซื้อมาเลยทุกคนดูดิมันแบบตัวที่อยากได้จากคลิปก่อนนะครับนี่ฉลามผมก็มีนะเนี่ย
เราขโมยเด็กด้วยได้ไหม
ขโมยดิ <laughs> กำไรต้องมาก่อนนี่นะครับอุ้ยมีคนรอเต็มเลยทุกคนดูดิอุ้ยเนี่ยผมส่งไปยั่วนะครับอยู่กันไว้โอ้โหเด็กกด45คนนี่คือลิงก์วีนะครับผมจะลั่นป้องมาแล้วมาอย่าโดนลักทั้งบ้านนี่ดูสิว่าจะมีคนอุ้ยเจมมาแล้วมาแล้วเจมกันนอนเจมเฮ้ยกลัวกลัวกลัวฐานผมเลยกี่วิเนี่ย15วิมึงอย่าให้โดนขโมยนะเว้ยเจมเราต้องกันให้ได้
เอ้ยตัวดีตัวดี
ซื้อไว้ซื้อไว้เอ้า
อ๋อมันซื้อมันซื้อมันซื้อ
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์เฮ้ยฐานลงฐานลงเจม
กูโดนทำไมเจอคน
เด็กยังขโมยของกู
ไม่นานจังเลยอ่ะ
นี่ไอชุดนอน
ทำอะไรเบคอน
นี่ฐานกูนี่ฐานกูเฮ้ยทุกคนผมรู้แล้วเรานี่เลยนะครับจากเมนูแอดมินทุกคนเจมเราได้เกียนเด็กแล้ว 7,000 ล็อกโคตรแรงเลยทุกคนเรียบร้อยผมได้เมนูแอดมินมาแล้ว โอ้ยเจมกูลอยได้เว้ยกูกดเล่นแม่งเลยนี่
ล็อกเลยล็อกฐานก่อน อ๋อจะขังโดนขัง
มึงก็โดนเหมือนกันเจม หัวโตหัวโตมีคนหัวโตวะเนี่ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมีคนกลายเป็น <laughs> เจมมีคนกลายเป็น Brainrot เจมมีคนกลายเป็น Brainrot เนี่ย
ไหนไหนโอ้ย
Tung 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 sahur.
ว้ายจำสแกร์ จำสแกร์ด้วยเหรอทุกคนอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยผมคุมคนอื่นทุกคนผมอยู่ตัวคนอื่นอยู่ผมคุมคนอื่น <laughs> ผมหวังว่ามันจะกันฐานเราได้ง่ายขึ้นนะเจมมึงหัวโต <laughs> เจมหัวโต
อ๋อ
ทุกคนครับคือมันมีคนรออยู่หลังฐานเจมกูโดนผนึกโอ้ยเฮ้ยกูโดนผนึกเจม
กูตีมันกูตีมันแล้ว
เฮ้ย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 อยากโดนขโมยว่ะนะหายทั้งบ้านอะไรเงี้ย เฮ้ยเจมส์โดนขโมยแล้วเจมส์
กูโดนทำเงินเลยละเดี๋ยวเราออกมาก่อนเอ้ยมันโดน
เจมส์โดนขโมยแล้ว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 
<laughs>
ขโมยไม่ใช่ขโมยไม่ขโมยใหญ่เลยเจมส์ขโมยกันใหญ่เลยเจมส์หลอกเราเรา
ดีดีดี อ๋อ
เอ้ยเอ้ยของกูของกูเอ้ยมันยิงมือใส่กูเดี๋ยวไอ้ใครว่ามันชื่ออะไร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 มันชื่อ
อย่าอยู่รอบฐานอย่าอยู่รอบฐาน
PR นะครับมันอยู่ข้างในนี่อยู่ข้างในนี่
คนไหนวะ เอ้ยมันปลดมันเอา Robux ซื้อไป
เฮ้ยมันปลดมันปลดว่ะมันปลดเหรอเฮ้ยมันปลดว่ะมันปลดว่ะ
เอ้ยกูตีกูตีหนีตีแล้วตีตี นี่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันมีคนขโมยไปแล้วเจมส์ตรงนู้นตรงนู้นเก้าอี้ตัวเก้าอี้กูโดน
ไหนวะ
ว้ายโดนไอ้กูกันได้กูกันได้เฮ้ยมันหิวโหยกันใหญ่เลยระวังก่อนนะครับระวังระวังมันขโมยแต่ชั้นหนึ่งว่ะชั้นสองมันไม่ไปกันวะเดี๋ยวเราได้มือแอดมินใส่มันนะครับไอตัวหัวขาวเนี่ย
ไอ้ตัวข้างในไอ้ตัวข้างใน
โดนมันโดนผมใจเลยมันรัวเลยรัวเลยนี่กูเอามึงด้วยเจมเจมกูเจมอยู่แล้วเจม
เอ้ย ตัวเล็ก เอ้ย
จำแก
ทุงเอ้ยตาลาเล่ตาลาล่า นี่
เฮ้ยผมโดนอะไรเนี่ยทุกคนมันโดนอะไรเนี่ยมันคืออะไร
โอ้ เอ้ยโดนล็อกโดนล็อก
เดี๋ยวเราซื้อนี่ก่อนนะครับกับดักนะทุกคนนี่อันนี้ ไม่เยอะนะครับ มันเข้ามาเอายันฐานกูเลยเหรอเนี่ยอ๋อผมปลดให้เพื่อนเข้านี่หว่าไอ้นี่มันเป็นเพื่อนผมเดี๋ยวผมลบเพื่อนไปก่อนนะครับไอ้เบคอนเนี่ย
เฮ้ยระหว่างที่มันนี้อยู่กูขายตัวกูก่อนแป๊บนึงกูเห็นตัวดีๆมา
จริงเหรอฐาน
ลองเอ้ย
เทเด็กคนอื่นเจมไปเจมไปฐานเด็กคนอื่นเดี๋ยวกูปลดให้เดี๋ยวกูปลดให้
กูมาแล้วกูมาแล้วไอ้เหี้ยกูมาแล้ว
จริงเหรอมึงเป็นเด็กโดนขโมยเหรอ
กูขโมยมาแล้ว
ไอ้ไก่ตัวกี้กูตัว
ไหนวะ
นู่นหนูข้างหลังไอ้เชี่ยเบคอนไอ้เชี่ยเบคอน
เห็นพึ่งกินพึ่ง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว มันยังไม่มีใครขโมยออกไปเลยเดี๋ยวผมขายตัวกระกากออกเดี๋ยวทุกคนเราจะได้ไปขโมยของคนอื่นมาด้วยเจมมาฐานสุดท้ายหน้าทางออกเจม <laughs> กูจะมาเกลียนหรือกูจะมากันฐานตัวเองวะเนี่ยเจมหน้าทางออกเจมหน้าทางออก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูปลดแล้ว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 ตัวนี้แม่งเลยเฮียกูขโมยแล้วเจมมาแล้วมาแล้ว
ตัวไหนดีวะ ไอ้เหี้ย
กูได้ ตัวเท่าไหร่เนี่ยเจม35 ล้าน
บ้าน
ตัวผมหายไปไหนตัวหนึ่งวะอ๋อไอ้ที่นี่มันถืออยู่กูว่าอยู่แต่หายไปแล้วตัวหนึ่งนะ
มันไม่อยู่หรอวะกูขโมยมาหลายตัวแล้วเนี่ย
ขโมยเลยขโมยเลย
เอาให้หมดเลยถ้างั้นอะ
เอาไปคนละหนึ่งกระทงนะครับผมจัดให้มันเลยไอ้พวกเนี้ยไอ้เหี้ยใครมาตั้งป้อมปืนในบ้านกูวะเจมไปรับป้อมปืนให้กูหน่อยดิงัดเร็วๆ
รับแล้วรับแล้ว
โอเคล็อกแล้วล็อกบางคนฐานมันว่างเลยอะยังไม่มีใครขโมยของเราได้เลยนะครับตอนนี้ป้องกันหนาจัดอะมันยังไม่มีใคร combo เราเลยอะเจมข้างบนมันจะออกให้ได้เลยว่ะทุกคน <laughs> ดูนั่นไหนข้างบนอะข้างบนนะข้างบนมีคนเนียนมีคนเนียนนะ
หายตัว
ไอ้เหี้ยที่พวกนี้มันเนียนมัน นะครับเราลากมันออกมาทุกคนออกมาเลยมึงออกมาจากบ้านกูออกมา ออกมานี่ออกมานี่เดี๋ยวลากคนออกมานะครับออกมาออกมาออกมาเลยออกมา ออกมาออกมาเอ้ยผมโดนลาก โอ้ยเจ๊มันจะเข้ามาเร็ว
นี่ <laughs>
นี่กูแข็งหมดกูแข็งหมดไปก่อนนะครับทุกคนรอเหยียบรอเหยียบนะ
โอ้โหมันล็อกมันล็อกมันล็อก ทำอะไร
มันยากเกินไปหรือเปล่าวะเจมเด็กขโมยไปไม่ได้เนี่ยนี่ออกมาออกมา <laughs> แข็งไว้ก่อนอ๋อ ไอ้ยังไม่มีคนมาแจม มาลากกู มาลากกูไปมาเว้ยโอ้ยเจมกูโดนลากไม่หยุดเลย เฮ้ยกูแยกล่างไหว
ทำอะไร
<laughs> มึงโดนบ้างมึงลากกูใช่ไหมมึงลากกูใช่ไหม
<laughs>
นี่ลากกูลากกูลากกูบังอาจบังอาจไม่ เจมมันจะ combo กับเพื่อนมัน
กูโดนเนี่ยกูโดนอันนี้อยู่เนี่ย
โดน combo กับเพื่อนมันเจม
ไอ้เหี้ยมันลากกูมันลากกูรัวเลยไอ้เหี้ยหัวขาวเนี่ย <laughs>
เอ้ยมันขโมยแผนมากูหมดบ้านได้เลยไม่จะเอากูให้ได้เลยไหวเนี่ย I love you อะไรของมันวะ
ดึงกูยับเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้พวกนี้มัน pro player เวลาหรือเปล่าเจม
เออ โยกเออเนี่ย pro player จัดไอ้ห่า
เฮ้ยผมลืมไปว่าผมไปดูแอดมินดีกว่าเดี๋ยวกูจัดการมันให้เจมหัวขาวมันชื่ออะไรอ่ะมันชื่อ
RE อ่ะ
นี่กูจับมันลอยแล้วเจม
<laughs>
นี่มึงเอากูใช่ไหมนี่ไอ้มิกกี้เมาส์ใช่ไหมไม่กวนตีนใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดการให้หัวโตไปก่อนเลยมึงอะมิกกี้เมาส์ไปไกลเวลา
มีเออมิกกี้เมาส์
ไปไกลเวลา
เป็นแบบร้อนเป็นแบบร้อนเป็นแบบร้อน
มานี่เลยไอเนี้ยตัวดีเลยเนี่ยออกมาเลย ว้ายว้ายว้าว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 มึงโดนมึงโดนโดนดิมึงอ่ะเฮ้ยมันล็อกกูมันล็อกกูมันล็อกกูอย่านี่แกล้งมันเอามึงแน่เอามึงแน่กูเอามึงแน่มึงทำกูเหรอมึงทำกูเหรอนี่นี่โดนจับสเกตไปมิกกี้เมาส์โอ้ยโอ้ดีดีดุนมาเจม
โอดิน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 ดุนอุ้ย
ตัวดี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  อยู่ก็ได้โอดีดีดุนมานะครับทุกคนโอ้แถมได้ตัวมาเพิ่มด้วยเนี่ยเจมตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อมาตบกูในบ้านเลยเหรอไอ้ห่าน่ะไอ้มิกกี้เมาส์แน่เลยมึงโดนกูแน่มิกกี้เมาส์นี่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 
100B เฮ้ย 100M ไอเนี่ยไอบ้านหลังเนี้ย
ไหนวะไหนวะไหนเจม
ไอบ้านหลังแรกอะหลังแรกหลังแรกหลังแรก
อุ้ยอุ้ยก็เชียเจม
กูนะ
เจมแม่เดี๋ยวกูเปิดให้เจมเปิดแล้วเปิดแล้วเจมมาเร็วมาเร็วมาเร็วเปิดแล้ว
กูโดนยิงกูโดนยิง
เฮียมันขังกูไว้ในบ้านนะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันนัน6 วิไปนะเจมกูจะปล่อยให้เด็กกันนะเดี๋ยวเราจะวิ่งไล่ตบอย่างเดียวนะครับเอาแล้วมันเริ่มกันแล้วเจมมันจะตีกันเองหรือเปล่าเนี่ยรอลุ้นเลยไปแล้วไปแล้วมีคนหนึ่งคนนะหยิบทาโก้มาหยิบทาโก้มาว่าไงตีมันตี
เออ
<laughs> ฉลามน้อยโอ้ยเจมโอ้ยมันได้ไปโอ้
เฮ้ยเอ้ยไม่ลงไปแล้ว
ยมันได้
ไอ้เอ้ย
ไปหนึ่งคนนะครับ
มันอยู่ใกล้อ่ะ
เอาแล้ว
ก็ยิงแล้วเต้เขายิงไปแล้วน่ะ
เฮ้ยมันเอาเก้าอี้ไปแล้วมันได้เก้าอี้ไปแล้วกูปลดมันไหมกูปลดมันนะขโมยคืนนะเจมมาขโมยคืนเจมมาขโมยคืนปลดแล้วปลดแล้วไอ้เชี่ยมันออกเลยมันออกเลยมันได้แล้วมันออกเลยเจม
เอาหาย ไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ยินดีด้วยนะครับน้องคนไหนได้ไปไปย้ายเซิร์ฟเจมถือว่าเมื่อกี้เราสูญเสียไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะเจมสูญเสียไปกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวมานับนะครับ1นะ2 3เสียไป3ตัวนะครับถือว่ายังพอรับได้อยู่
ของกูได้มาสองตัวสามตัว
เอามึงกำไรเหรอตัวอะไรเนี่ยเจมเย้ยมาได้เวลารอบต่อไปเนอะเราจะกันได้อีกปะเนี่ยว่าวันนี้หมดฐานแน่นอนเจมถ้าเราเปิดไว้อะ
ใช่
มันครับมีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคนเราจะแกล้งเขาเลยนะครับทุกคนนี่บินไปซะโดนทุกอย่างเลยนี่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 เราคุมเขาด้วยเจมเจมเจม
เหมือนเดิม
เจมไปไปไปเจมไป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  เจมไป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 กูยิงให้ได้ยิงให้อยู่ยิงแล้วอยู่ตรงนู้นอีกอย่างหนึ่งก็ไปอัน
บ้านกูอยู่ไหนวะ
เจมน้องเดี๋ยวน้องก็ร้องไห้เลยเจมอีกทำคอเจม ยืนอึนเลยได้ปะ
ได้
ไอ้นี่อีกแล้วไม่ชอบหน้าเลยอุ้ยเจมในขาสุดท้ายเจมใกล้ๆกูด้วย
อุ้ยเอาออกเลย
มันออกเลยออกเลยออกเลยกูไปยืนจ้องออกเลยอุ้ยเจมบ้านรวยบ้านรวยกูเข้าบ้านมานะเจมกูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านมาแล้วเจมเอาตัวไหนดีวะตัวพัวเดี๋ยวกูไปแล้วเจม
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันยิงกูไงตัวเนี้ยไอ้เหี้ยมันเกี่ยว ไอ้เหี้ย มึงไปเลยนะไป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 ออกไปเลยออกไปเลยนะไอ้เหี้ยมันขัดขวางเรามากเลยเจมตัว secret อะเจม เอ้า
เอา
นี่เนียนเหรอพวกมึงอะเนียนเหรอเนียนเหรอเนียนเหรอเดี๋ยวเราจะไม่ปิดฐานนะครับเราจะคอยกันให้ได้หรือมันจะกันได้ไหมผมต้องคอยจ้องจอตลอดเลย นี่ <laughs> เจมมารอตบหน้าฐานเจมมาแล้ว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  นี่ <laughs> มาอีกคนอีกคนอีกคน
มาไอชุดดำอยู่ใกล้เดี๋ยวกูกันไอชุดดำให้
ไอ้ เว้ยมันแช่แข็งผมมันแช่แข็งผมดูนะไอ้นี่โดนป้อมปืนยิง <laughs> เดี๋ยวเราทำตัวเป็นบอทนะครับทุกคนดูดิว่าเขาจะไปติดตัวไหนเดินเดินเดินบอทเดินบอทเดินบอท อะไรมึงอะไรมึงเจมส์ชุดดำ
ยิง
แต่เดี๋ยวโอ้โหเกือบยิงใส่กูด้วยนะ
ยิงปืน เอาเหรอ
นี่ขนาดปล่อยบุฟเฟ่แล้วเนี่ยยังแย่งกันไม่ได้เพราะว่ามันโดนตีนี่แหละเฮ้ยมีคน
เออเอาตัวนั้นไปแล้วเหรอเนี่ย
นี่เปิดแล้ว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 มันขโมยกันแล้วเจมไปแล้วโอ้ยกูโดนนี่กูอีสวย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 จะว่าจะขโมยได้แค่ไหนกันเชียวโอ้ยถ้าโดนป้อมปืนยิงมีเด็กไปข้างหลังนะครับไปข้างหลังนู้นข้างหลังนู้น นี่เดินเดินเดินเก้าอี้
โอ้ย
เจมส์ไอ้เหี้ยตีกันเองไอ้เหี้ยเอาของกูมาไอ้
ตีกูไอ้
โดนโดน
เฮ้ยหลังแรกที่อยู่ใกล้ๆกูน่าจัดน่าโดนจัด
กูปลดแล้วกูปลดแล้วมึงขโมยมากูจัดการมันให้ กูจัดการมาแล้วเจมส์
ดึงกันไปดึงกันไปดึงกันไป
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เปิดไมค์นะ ผมอยากเข้าไปบ้านหลังนี้มากเลยเข้ามาแล้วทุกคน เฮ้ยเย็ดไม่เฮ้ยทุกคนผมจะขโมยของมันคืนได้อยู่แล้วกูล็อกมันอยู่เจมมันขึ้นมาขโมยกูล็อกมันอยู่ขโมยไปเลยเจมยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เจม
มันนั้นมันล็อกมันล็อกมัน
กูตีกูตีกูกูตีมันอยู่กูตีกูอยู่
แอดมิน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 
เจมไป แอดมินใส่มันแอดมิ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 นใส่มันแอดมินใส่มันกูแอดมินใส่มันแล้วเจมได้ไหมเพื่อนได้ไหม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 
ได้
หิวเอ้ยอะไรมากาแล็กซี่นะครับว้าวสวยแท้อ่ะเราเสียเวลามาเยอะแล้วเราปล่อยให้เด็กขโมยเลยดีกว่านะครับทุกคนเราจะมาแจกกันอยู่แล้วตัวอะไรวะเนี่ยทุกคนกิ้งก่า <laughs> เราปล่อยแล้วนะครับตอนนี้ปล่อยให้เด็กมาขโมยเข้าไปขโมยสิ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ไอ้นี่นะครับไอ้นี่จะเอาไอ้นี่จะเอา มาลอยได้ลอยได้ <laughs> ลอยแล้วก็ถือไปลอยมีคนเนียนนะครับมีคนเนียนนะมีคนเนียนเนียนอะไร เฮ้ยมีคนขโมยได้ไปแล้ว ล็อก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 จะทำอะไรน้องทำอะไรทำอะไรออกมาออกมาตัวเก้าอี้ผมไม่เหลือซากแล้วทุกคนหายไปหมดเลยเหลือแต่ข้างบนนะครับข้างบนเด็กๆไม่ค่อยขโมยกันว้าวตัวอะไรวะน่ะทุกคน Brainrot God ตัวแมวด้วยโอเคครับทุกคนเอาไว้เจอกันรอดูนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ Brainrot ผมน่าจะมาเล่นอัปเดตนะเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี้ยก็จะอัปเดตแล้วเตรียมตัวเล่นอัปเดตก่อนนะครับ ไอ้ดำเอาไปเอาไปเอาไปโอ้เอาไปแล้วหนึ่งคนนะครับสองคนเอาไปแล้วพี่มารุเขาจะใจดีให้เด็กหรือเปล่าไม่นะครับคอมเมนต์ด่าพี่มารุมาเลยเอาละไอชุดดำไอชุดดำเดินมาใกล้ๆเดินมาเดินด้วย